สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาอีกแล้วครับวันนี้เช่นเคยนะครับ อากาศยามเย็นวันนี้นะครับ เป้จะมาอัปเดตช่องเป้อัลติสเนาะกดติดตามไว้เลยนะครับเป้จะอัปเดตแต่รถเข้าใหม่นะครับ สภาพป้ายแดงมีให้ประมาณ 64 คัน ให้เลือกนะครับ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัท และเป็นของประเทศไทยนะครับ เป็นรถสามัญประจำบ้านที่บอกเลยว่า รถประหยัดน้ำมันราคาถูก ประหยัดจากป้ายแดงไปเลย 50%ครับ เรียกว่าทุกคันราคาตัดลงไปจากป้ายแดงนะครับ 400,000 ถึง 500,000 บาทเลยนะครับ จะมีคันไหนบ้างนะครับ ไปดูกันเลยได้เลยครับ คันแรกที่มานะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัว Altis สีดำนะครับ สีดำเข้ามาน้อยมากๆนะครับ เข้ามาน้อยนะครับ เพราะมันหายากจริงๆครับ เพราะมันหล่อนะครับดำหล่อแบบนี้ 8663 นะครับ สีเดิมแท้เลยโฉมไม่ได้ change แล้วนะครับ คันนี้ราคานะครับ 399,000 ครับ 399,000 นะครับ ไฟหน้า multi ภายในเป็นยังไงอ่ะมาดูครับ สภาพภายในนะครับ ให้ดูภาพภายในนะครับ ไมล์190,000นะ 399,000นะครับ รถสภาพสวยเดิมเลยเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถปลดงานจาก รถปลดจากหน่วยงานนะครับปลดจากหน่วยงานนะครับ รถคือสภาพเอี่ยมเหมือนป้ายแดงนะครับ ดูไฟท้ายนะครับเป็นยังไงนะครับ ท้ายก็เป็นไฟดาบซามูไรแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยเดิมเลยนะครับ คันนี้ 399,000 นะครับ ของเรานะครับ รถเราคัดเกรดมาให้ทุกคันนะครับ หรือจะเป็นคันนี้เป็น Civic นะครับ Civic คันนี้สีดำทะเบียน7495 คันนี้นะครับ 549,000 ตัว 1.8e นะ คือไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์นะ นี่คือความสวยของเขานะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับ คันนี้ สีบรอนซ์เงินสียอดนิยมนะครับ ผมบอกเลยข้อดีของ Altis คืออะไรครับ คือประหยัดน้ำมันกว้างสบายนะครับ แล้วบอกเลยว่า เอาไว้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับ ตอบโจทย์เพราะขับขี่ง่ายเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีใบขับขี่นะครับ ก็ใช้ได้ก็ขับได้แล้วนะครับ รถคือสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ รถสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ให้ดูครับนี่สีเดิมสีเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วบอกเลยว่ารถนะครับ ไม่เลอะง่ายดูแลรักษาอย่างง่ายนะครับ คันนี้ 419,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับ 2.79 นะครับคันนี้ ทุกคันนะครับ ผมจัดโปรให้ได้เลย ดอกเบี้ย 2.79 นะครับ บัตรเติมน้ำมันมีให้ คิ้วกันสาดแถมให้ แถมให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ หรือเป็นคันนี้ครับก็ทะเบียน 7750 นะครับ 7750 นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ คันนี้ก็ 419,000 เท่ากันนะครับ รถปี 18 โฉมไม่ change คันนี้ เลขไมล์130,000เท่านั้นนะครับ เลขไมล์130,000เท่านั้นนะครับ เบาะสีเบจนะครับ เบาะสีเบจนะ ภายในนะครับ ให้ดูสภาพภายในดูเบาะหลังนะครับ กว้างน่าสบายนะครับ มองเอาไว้นะครับ เป็นรถคันแรกหรือรถคันที่2ก็ได้เช่นกันนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ รถคันนี้ สภาพคือสวยเดิมเลยนะครับ เดิมโรงงานสวยจริง ๆนะครับ สวยแบบเตะตาเห็นยังไงดูยังไงก็หล่อเรียกว่าหล่อไม่ตกเทรนนะครับ ขับไปใครก็ชื่นชมว่าเฮ้ยรถสวยว่ะ น่าใช้ว่ะ คันนี้เลยนะครับ ประสบการณ์ตรงจากการใช้จริงการ test drive การขับลองหมดแล้วครับ ช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นนะครับ รถเครื่องไม่มีปัญหาจุกจิกเหมาะกับคนที่แบบไม่ต้องการดูแลรถเยอะเนาะพอรถเดิมแบบนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยครับ ดูแลรักษาง่ายแค่10,000ครบ10,000โลดูหน้าจอได้เลยครบ10,000โลไปเปลี่ยนเข้าศูนย์หรือเข้าอู่ก็ได้เช่นกันครับเปลี่ยนประมาณ 2,000 บาทเนาะน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เลือกเกรดดีๆหน่อยก็ได้นะครับ2,500อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนของเหลวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ออกก็แค่นี้แค่นี้ครับพอครบ40,000โลก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มีแค่นี้ครับดูแลรักษาโคตรง่ายนะครับ2858คันนี้นะครับ ราคานะครับ419,000นะผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทรายได้ประมาณ 14,000 ออกได้เลย คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำบัตรประชาชนใบเดียวนะครับอนุมัติรับรถได้เลยนะครับ หรือจะเป็นทะเบียน 82 คันนี้นะครับ82 นะครับ 399,000 นะครับ 399,000 นะครับ ก็ราคาถูกๆ ราคา Altis ตอนนี้เริ่มต้นที่มีเข้ามาใหม่นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 357,000 นะครับ 357,000 นะครับ ก็ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 6,000 6,500 7,000 นะครับ มีให้เลือกนะครับ มากกว่า 64 คันเลยนะครับ รถทุกคันที่เห็นตรงนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองโทรหาเป้ได้เลย ที่เบอร์ด้านล่าง 0947894848 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เป็นทั้งเบอร์ เป็นทั้งไลน์และเป็นที่ปรึกษาให้คุณเรื่องรถมือสองนะครับ ดูรถไม่เป็นไม่ต้องห่วงครับ เป้จัดให้เป้ดูให้เลยนะครับ เป้รีวิวให้ดูนะครับ ทุกจุดทุกอณูนะครับ อยากดูแบบละเอียดนะครับ ดูคลิปเต็มในช่องได้เลย หรือจะ call วิดีโอคอลไลน์ดูได้เลยนะครับ บอกเป้เดี๋ยวเป้จัดให้นะครับ2857 คันนี้นะครับ 389,000นะครับ 389,000ผ่อน 6,000 กว่า 6,000 ปลายๆนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.79 นะครับ บอกเลยว่าใครสนใจก็โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ รถทุกคันนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ ไม่ใช่รถย้อมอย่างแน่นอนนะครับ และไม่ใช่รถแท็กซี่ด้วยนะครับ มีคนชอบบอกรถแท็กซี่ไม่ใช่ครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนไปดูหน้า 18 ได้เลยนะครับ มีเลขสำเนาชัดเจน รถทุกคันเราซื้อสดมานะครับ เราไม่ได้จัดไฟแนนซ์เราไม่ได้ยืมเงินใครซื้อนะครับ เราซื้อสดทุกคันนะครับ ดังนั้นครับเล่มมีนะครับ เล่มมีโดยตรงนะครับ ดูหน้า 18 ได้เลยนะครับ คันนี้รอปล่อยนะครับ นี่รอปล่อยนะครับ คือรถสภาพอย่างนี้เลยนะครับ สวยเหมือนป้ายแดงครับ ผมบอกเลยสภาพมือสองอ่ะ 400,000 กว่าบาท ป้ายแดงคันนี้ถ้าออกนะครับถ้าออกก็850,000นะ859,000นะครับ แต่ได้สภาพนะ เหมือนกันไม่ต่างกันเลยครับ ซื้อป้ายแดงได้คันเดียวแต่ซื้อมือสองแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ ซื้อมือสองได้สองคันนะครับ ซื้อได้สองคันคุ้มกว่าไหม ถ้าซื้อมือสองสภาพป้ายแดงแบบนี้คุ้มกว่าไหมครับ เอาเงินอีก4-5 แสนไปซื้ออย่างอื่นไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมไปลงทุนอย่างอื่นทำธุรกิจดีกว่าไหมครับ ให้เขาคิดนิดนึงนี่ครับทำไมถึงซื้อรถมือสอง เราดูแล take care นะครับ ประกันก็มีให้นะครับ ประกันทุกชิ้นส่วนช่วงล่างชุดสีเครื่องต่างๆนะครับ ภายนอกภายในยางล้อ ฟรีทุกอาการนะครับ เราดูแลให้ฟรีทุกอาการเลยดูนะครับนี่อัลติสขายโคตรดีนะครับ เป็นรถที่บอกเลยใครมาที่โชว์รูมเรานะครับ โชว์รูม รถมือสองที่ใหญ่กว่าโชว์รูมป้ายแดงมือหนึ่งนะครับ ดูได้เลยครับนี่สุดลูกหูลูกตานะครับ แค่นี้ยังไม่พอนะครับ นี่แค่เป็นนิดน้ำย่อยนะครับ แค่โซนเดียวนะ ตรงนี้ประมาณ 40-50 คันนะครับ ให้ดูครับ เราไม่ได้มีแค่อัลติสนะครับ เรามีรถเจ็ดที่นั่งรถตู้มีหมดเลยนะครับ รถบ้านรถหน่วยงานมีครบหมดนะครับ ผมบอกเลยมาที่นี่ตอบโจทย์หมดครับ คุณจะเอาอะไรมีคำตอบให้หมดนะครับ แก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับไฟแนนซ์ผมมีให้นะครับ มากกว่า 10 ที่นะครับ มีทุกธนาคารนะครับ รถทุกคันนะครับ ผมบอกเลยประวัติศูนย์เช็คแล้วนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ ทุกคันนะครับ ตัวนี้ทุกคันเลยว่าง่ายนะครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะผมดูแลรถ ให้คุณนะครับ ทุกคันต้องคัดสภาพเกรด A นะครับ สีขาวคันนี้นะครับ นี่ ดูครับสวยไหมล่ะ สีขาว 399,000นะครับ 399,000นะครับ ทะเบียน 61 สีขาวๆนี่ครับรถปี 17 หรือเป็นคันนี้นะครับนี่ 429,000เป็นไงครับสีสวยไหมรถสภาพเดิมนะครับ ทุกคันผมการันตีให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์และบอกเลยไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับเราเน้นรถเดิมเพราะรถเดิมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับรถแต่งนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าแต่งมาเยอะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับทำสีมาทำแบบแต่งสี รถสีบรอนซ์ไปทำ Kevlar สีดำอย่างเงี้ยบอกเลยครับทำ2-3 ชิ้นนะไฟแนนซ์ก็ปรับการจัด ค่าอะไรจะปรับยอดจัดลงนะ ปรับดาวแล้วนะดังนั้นครับขับรถเดิมแบบนี้ยอดจัดได้เต็มขายต่อได้ราคาด้วยนะครับ ขายต่อได้ราคาอีกนะครับ ซื้อรถนะซื้อกับเรานะ ซื้อไปนะครับ ผ่อนไป2 ปี 3 ปีนะครับเฮ้ยอยากเปลี่ยนคันนะ ได้ไหมได้ เพราะเรามีรถเปลี่ยนตลอดนะครับรถเราซื้อเข้าทุกวันซื้อขายออกทุกวันนะครับ ดังนั้น ผ่อนไปปี 2 ปีเฮ้ยจะเปลี่ยนได้ไหมเอามา turn เอารถใหม่ไปใช้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 0947894848 นะครับ นี่ อันนี้คือแคมรี่ใช่ไหมแคมรี่นะครับท้ายแคมรี่แบบนี้นะครับนี่โฉมตัว All New แบบนี้นะครับ แต่ Altis มี2คันนะครับเข้ามานะครับนี่ ตัว All New นะครับ519,000นะครับรถปี 19 ดูนะครับสวยสปอร์ตแบบนี้นะครับมีให้เลือก2คันนี่ครับเข้ามาใหม่1คันแล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่อีก1คันนะครับนี่เข้ามาสดๆเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับให้เห็นสดๆเนี่ยรถเพิ่งเข้านะครับเราซื้อเข้าทุกคันและขายออกทุกวันนะครับรถนะครับขายออกทุกคัน500,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับนี่ให้เห็นดิบๆเลยนี่ครับรถสภาพแรกรับเข้ามานะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมโรงงานเลยนะครับดูได้เลยครับท้ายสวยๆแจ่มๆนะครับนี่ รถเพิ่งเข้าสภาพเหมือนป้ายแดงครับบอกเลยว่าใคร ไม่ซื้อไม่ดูที่นี่ก็พลาดแล้วนะครับรถเกรด A ป้ายแดงแบบนี้นะครับ เป้นะครับมีความชำนาญการเรื่องรถมือสองนะครับนี่ เราซื้อรถมาก่อนนะครับผมซื้อมาทั่วประเทศแล้วผมวิ่งไปซื้อถึงหน้าบ้านก็มีนะครับบางเคสนะจะรถจะเอามา turn ก็ได้นะครับ มีรถจะเอามา turn ก็บอกได้เลยนะครับ คอนโซลนะครับพวงมาลัยแท้นะครับเป็นหุ้มหนังแบบนี้3ก้านทรงสปอร์ตนะครับคอนโซลตรงกลางหัวเกียร์นะครับเป็น CVT Super นะนี่ เป็น Super CVT นะครับเบาะเป็น two-tone แบบนี้นะครับเบาะเป็น two-tone แอร์ดิจิตอลนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ รถสภาพคือใหม่ป้ายแดงเลยไมล์90,000ดูครับไมล์90,000ไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะครับรถไม่มีโดนชนเท่านั้นเราถึงจะซื้อเข้านะครับ บอกเลยว่า ใครดูคลิปนี้บอกแล้วคุณดูถูกแล้วคุณจะกดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลย รถเข้าใหม่แบบนี้สภาพสวยแบบนี้นะครับอยากได้ก็ โทรหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับโทรมาเลยนะครับ โทรมาได้เลยปรึกษาเป้เรื่องรถได้เลยครับจะออกรถสักคันนะครับออกได้ไหมอาชีพอะไรออกได้บ้าง ออกได้หมดนะครับพนักงานบริษัทพนักงานราชการนะครับรับราชการรายได้12,000ขึ้นไปออกได้เลยนะครับ โทรมาปรึกษาเป้ได้เลยนะครับทุกเคสนะครับปรึกษาฟรีนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ เรา บริการด้วยใจนะครับซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ23 ปีเราไม่เอาชื่อเราไปเสียแน่นอนนะครับรถทุกคันจะต้องสวยจริงๆครับต้องสวยจริงๆเท่านั้นนะครับเราถึงจะขายให้นะครับ บอกเลยว่าใครสนใจรีบโทรมาหาเป้นะครับวันนี้เป้ก็ต้องฝากรถสวยๆนะครับเอาไว้ให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ